ดูสิคุณตา จะพายเรือวนในบ่อในอ่างเปล่า ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยละฮะ เทมเปิลซิมเปิล ดูดิตาสิงจะไปไหนน่า จะวนในบ่อปลาหรือเปล่าครับผม ไปแล้วรอบบ่อ รอบบ่อ วนกลับแล้วครับ อืมจะวนตรงนั้นไหมจะมาได้ไหมน่าจะกลับจะกลับมาที่ได้ไหมเนี่ยดูท่าแล้วจะวนตรงนั้นหรือเปล่า เอาแล้วเข้าป่าผักแล้วครับผม <laughs> อันนี้บ่อหน้าบ้านเนาะเลี้ยงปลาไว้ ปล่อยปลา มีปลาสวายเนาะมีปลาสวายแล้วมีปลาช่อนปล่อยเออปลาหมอ ปล่อยไว้แต่ฝนตกหนักก็คงจะไปหมดแล้วแหละ เมื่อก่อนเคยเห็นนะเคยเห็นมันเจอเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยจะลอยหัวลอยตัวตอนนี้ไม่เห็นแล้วน่าจะไปแล้วแหละฝนตกหนัก นี่ บ่อหน้าบ้านน้องวายุนะนี่ มีเรือลำหนึ่งตอนแรกก็จะมีดอกบัวน่ะเต็มเลย เต็มบ่อเลยตอนเช้านี่สวยมาก แต่พอดีมันรกเนาะรกบ่อเลี้ยงปลาให้อาหารปลาแล้ว มันติด เลยตาสิงก็เลยเอาถอนออกมาก็ตอนนี้ก็เหลือแค่สองกกมั้งบัว ตอนเช้าก็จะมีดอกอยู่หน่อยนึงเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะถกออกมาก่อน เอาไว้เลี้ยงปลาน่ะมัน บ่อมันไม่กว้างเนาะ มันก็เลยต้องเอาออกมั่งเนาะมันก็ ก็เคยเอาหอยขมเนาะเอามาเหวี่ยงไว้เยอะอยู่สองกระสอบปุ๋ยเลยนะ ก็ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเพราะว่าไม่รู้ว่าปลากินหมดหรือเปล่า ปลาก็ชอบ หอยขมตัวน้อยๆเนี่ยไปงมมาสองกระสอบปุ๋ยเลยนะ ตาสิงเขาไปงมมา เอามา ก็ไม่ได้หวานเนาะก็มาถึงเทกองเลยอ้าวหอยเอ้ยอยู่ ให้แพร่พันธุ์ในบ่อที่ไหนได้น่าจะโดนปลากินหมด นะตอนนี้ยังหาหอยไม่เจอเลยปล่อยไว้สองกระสอบเต็มๆ อ้าวดูซิว่าตาจะกลับมาที่เดิมได้ไหมตรงสะพานทางลงนี่ ตอนนี้เริ่มวนในบ่อแล้วครับ <laughs> ว่าจะออกไปหาปลากลางทุ่งอยู่ก็เลยฝึกซ้อมมือก่อน ว่าจะเอาเรือไปกลางทุ่งเนาะเพราะตอนนี้ทุ่งบางระกำน่ะ น้ำท่วมเขาเริ่มหาปลากันได้แล้วก็ว่าจะเอาเรือไปเนาะก็ซื้อเรือมาลำหนึ่งก็ว่าจะเอาไว้ไปหาปลา อันนี้ก็เลยลองมาพายเล่นในบ่อก่อน มาแล้วครับ ถ้าจะเข้าท่าได้ เพราะมาถึงนี่แล้ว มาแล้วเธอระวังสังกะสีนะ นี่สังกะสีอ้าวลงแล้วครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น บ้านน้องวายุเนาะ น้องวายุก็นุ่นนอนนุ่นเล่นโทรศัพท์ อ่าคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับติดตามกันต่อไปนะครับ บ๊ายบาย ตาเอ้ย
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับพบกันคลิปหน้านะครับ